โอเคครับผม ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ พี่น้องชาวปืนยิงปลาทุกท่านเนาะ ช่างแป๊ะแสงจันทร์นะครับ วันนี้ก็มีของเล่นมาให้ชมกันนะครับ เป็นงานหน้าไม้นะครับ Crossbow Thailand สำหรับท่านที่ชื่นชอบแนวแนวนี้นะฮะเอามาดูให้อยากนะครับ <laughs> เพราะว่าไม่ได้ทำขายเนาะอันนี้ไม่ได้ทำ เป็นลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ แกจัดมาเองเลยชุดนี้แกทำเองนะครับ แล้วก็ มาให้ช่างแป๊ะทำท้ายใส่ให้นะครับ งานก็จะออกมาประมาณนี้ครับผมบ้านๆปึ๊บเป็นลอกทดด้วยนะฮะเวลาขึ้นสาย นะฮะจะได้ขึ้นง่ายเนาะถ้าเป็นขึ้นเดียวๆล้นๆเลยมันจะขึ้นหนักแรงนะครับ อันนี้ก็เป็นลอกทด สามารถขึ้นได้ง่ายนะครับผมแรงนะครับผมตัวนี้ สามารถยิงลูกเหล็กได้นะฮะแปดมิล ลูกดอกนะลูกธนูนะครับผมเป็นหน้าไม้นะฮะ เป็นงานโชว์ครับผม ก็จัดไม้ประดูแดงให้นะครับ ต่อด้วยไม้มะลิดนะฮะ ลายไทยแลนด์ครับผม สวยนะฮะโอเค อ่าพี่แกก็ตัดไกเองหมดเลยนะครับผม ตัดไกตัดชุดทุกอย่างนะฮะ ฝีมือนะฮะโอเค ฝากงานปืนยิงปลาด้วยนะครับ ช่างแป๊ะแสงจันทร์ก็ อย่าลืมนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า นะฮะเป็นเบอร์โทรและก็ ไอ ดี ไลน์ ทักทายกันมาได้นะครับผม เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆก็เอามาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะฮะกดกระดิ่งติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะฮะช่างแป๊ะแสงจันทร์ นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนด้วย วันนี้ก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะฮะเอามาให้อยากแล้วจากไป สวัสดีครับ